สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี ซี เอ็กซ์ Tooling Thailand นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา ทำคลิปสอนสานแหเอ็นกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มีอุปกรณ์ครบเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ มีจอมนะครับที่เราทำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นจอม สิบหก เสานะครับ ได้เบอร์ สิบแปด เห็นนะครับว่าด้ายมันใหญ่ ทำออกมากำลังสวยเลยครับสำหรับทำแหเอ็นนะครับ ได้เบอร์สิบแปดนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว เอ็น นะครับ อันนี้มันเป็น เอ็น ศูนย์จุดสี่ห้า มิลนะครับ กี่ปอนด์อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่า น่าจะเป็นพวก เอ็น สำเร็จรูปนะครับ ไม่เหมือน เอ็น ตกปลานะครับนี่ ก็เป็นขนาดเอา อันนี้เป็นกี่ปอนด์ถ้าเพื่อนๆท่านใดทราบก็ รบกวนทักมาบอกนิดนึงนะครับ เราก็แบ่ง สำหรับใส่ ชุนเล็กไว้นะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้ จบแถวนะครับ กรณีที่ตามันเอียงมันอะไรเราก็จะได้ สานย้อนได้นิดหน่อยนะครับ อ่า นี่ก็เป็นตัวหลักที่ใช้สานแล้วก็ มีในส่วนของตัวปลาสานนะครับ อันนี้เราจะทำเป็น แหเอ็นหกเซนนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะครับ ขั้นแรกก็คือเราก็ขึ้นเหมือน สานแหธรรมดานะครับ แต่ว่าแหเอ็นเนี่ย เราต้อง สานเป็นแบบ ก้นหอยสองชั้นนะครับ เพื่อความแน่นนะครับ ป้องกันรูด แต่ว่าเนื่องจาก ตาแรกเนี่ยเราจะ สาน สองรอบนะครับ เพราะนั้นเราก็จะขึ้นเป็น หนึ่งชั้นก่อนแบบนี้นะครับ เคยได้ยินกีศัพท์แหเอ็นมานะครับ <laughs> ว่ามันมีความ แข็งและก็สานยากมาก วันนี้ก็จะได้ทดลองนะครับ ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงไหม นี่นะครับ จากนั้น เราก็สานซ้ำนะครับ เพราะตาแรกเราก็จะทำการ เอาแขนนะครับ ก็สานแบบ ก้นหอยสองรอบนะครับ อ่า วิธีก็คือ เราก็สอดหลังนะครับ สอดหลังนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ สองครั้งนะครับ แล้วก็ผ่ากลางครับ อันนี้จริงๆก็เคยมีคลิปสอนไปแล้วนะครับ ในการสานแหตาใหญ่นะครับ แต่นี้ก็ ทำให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่รอบนี้เราใช้เป็นแหเอ็นนะ โอ้มันแข็งครับ ดูแล้วน่าจะ ลำบากกับชีวิตจริงๆครับ ตัวแหเอ็น ไม่เหมือนแหด้ายนะครับ โอ้ดึงยากมากเลย ต้องค่อยๆลูดลงมานะครับ ตาแรกเท่าเนื่องจากว่ามันยังเป็นการสานกับ ได้เบอร์ใหญ่นะครับ พยายามลูดลงมาให้ ชิดที่สุดนะครับ เพื่อให้มัน ตามันแน่นนะครับ พยายามลูดลงมาให้ชิดที่สุด ปกติแหด้ายเนี่ย ขึ้นแถวแรกมันก็ยากอยู่แล้วนะครับ เจอแหเอ็นเข้าไปนี่รู้สึกว่าความยาก ทวีคูณมากครับ ต้องพยายามจัดตาให้ดีนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ ตาลูดค่อนข้างง่ายครับ เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นรอยต่อนะครับ ระหว่าง ด้ายเล็กกับ ด้ายใหญ่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจอมเราจะใช้ด้าย เบอร์ใหญ่กว่านะครับ ในการทำ แล้วยิ่งเราสาน แหตาแน่นเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งมี ความซับซ้อนของตัว ปมนะครับ ค่อนข้างเยอะ มันก็จะยิ่ง พยายามจัดให้ดีนะครับ รูดให้ดี ก่อนนะครับ แล้วก็ ดึงมาให้แน่น แต่ว่า ตัว ปมตัวนี้นะครับ แน่นจริงครับ ดึงแล้วเนี่ยไม่ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องตารูดแน่นอน เดี๋ยวเรา ซูมให้ดูกันนะครับ นี่ ก็พยายามจัด ปมให้แน่น ให้ชิดที่สุดนะครับ ปมแถวแรก อย่างที่บอกครับว่าแถวที่หนึ่งเนี่ยมันมักจะมีปัญหาเรื่อง รูดหลุดค่อนข้างง่ายนะครับ เวลาสานก็คือร้อย ร้อยก่อนนะครับ แล้วเราก็ถัก เนื่องจากมันเป็นการสานซ้ำสองครั้งนะครับ ครั้งแรกผมจะทำการถักแค่ ก้นหอยหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ผ่าเลย เดี๋ยวมันมีการสานทับลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะ ตาที่สองมันก็จะแน่นขึ้นนะครับ ก็จะไม่รูดอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเราใช้เป็น ก้นหอยสองชั้น สองอันทับกันเนี่ย มันจะแบบตามันจะใหญ่มากครับ จะปูดขึ้นไปเยอะ มันก็จะทำให้ ตาที่สองมันอาจจะมีโอกาสรูดนะครับ เพราะว่ามัน จะดึงแบบเข้าปมไม่ค่อยสุดนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อันแรกเนี่ย ผมก็จะสานเป็นธรรมดา เพราะว่าเวลารูดเนี่ยคือมันต้องคลายออกก่อนนะครับ มันถึงจะรูดได้ คราวนี้ถ้ามันมีอันที่สองที่มันแน่น ทับไว้เนี่ย โอกาสที่มันจะคลายมันก็จะน้อย นะครับ อันนี้ก็คือ จัดเข้ามาใกล้ๆก่อนนะครับ ค่อยรูดให้แน่น ถือว่า สมคำล่ำลือครับ เรื่องความยากในการสาน แหเอ็นนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต สานแถวที่หนึ่งให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เราจะมา โชว์ให้ดูในแถวถัดไปดีกว่าครับเพราะแถวแรกเนี่ยสานค่อนข้างยากมากเลยครับ ยิ่งมีกล้องตั้งถ่ายเนี่ยมันจะ สานยากขึ้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ทำแถวหนึ่งเสร็จก่อนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันนะครับนี่ สานแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะ อันนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา จะมาให้ดูกันอีกทีนะครับตอนเสร็จเดี๋ยวขออนุญาต สานก่อนนะครับ อันนี้แถวแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าแถวนี้มันเป็นการสานระหว่างเอ็นกับด้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม ดันให้มันแน่นที่สุดนะครับ คือเราจะต้องไล่ ดันตานะครับให้มัน ให้ปมเนี่ยมันเข้ามาให้แน่นที่สุดนะครับ เพื่อให้ โอกาสที่มันจะรูดเนี่ยมัน น้อยที่สุด ก็พยายามมาไล่จัดปมมันนะครับให้เรียบร้อย ก็ไล่ไปทีละปมก่อนนะครับ ตาแหเอ็นต้อง ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้ารูดขึ้นมานี่ ปัญหามันก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับ นะครับดันเข้าไปให้แน่น นะครับดันเข้าไปให้มันแน่นที่สุด เราค่อยๆจัดไปทีละตานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสาน เอ็นด้วยกันแล้วเนี่ยมันเป็นได้เป็นเอ็นเบอร์เดียวกันนะครับมันก็ จะเข้าปมง่ายกว่านะครับแต่ว่าอันนี้มันเนื่องจาก ตัวเชือก มันใหญ่นะครับ มันก็จะ ยังเข้าปมยากหน่อยแล้วก็มาไล่ ดึงให้แน่นนะครับ เอาให้แน่นทุกตา จุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้าง จะมีปัญหานะครับ จุดหนึ่งเลยแหละเนื่องจากหนึ่งเราขึ้น เป็นรอยต่อนะครับ สอง ส่วนใหญ่เวลาสานเริ่มเนี่ยเราก็จะขึ้นตัว เพิ่มแขเลยนะครับ ตั้งแต่ตาแรกพอเป็น จุดใหญ่แถมเพิ่มแขด้วยเนี่ย คือปมมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับมันก็ ปมใหญ่เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าโอกาสรูดเนี่ยมันสูงกว่า ปมเล็กนะอ่า อันนี้ถือว่าแน่นเรียบร้อยแล้ว ตานะครับแล้วก็มา จบตานะครับ ตาอาจจะมีเหลื่อมๆกันนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้ไขได้ครับตรงนี้ แค่ให้หลักๆมัน แน่นก็ใช้ได้แล้วครับ แน่นแล้วนะครับแล้วก็มาจบตาปกตินะครับ เหมือนแหได้เนอะแต่อันนี้เราจะใช้ เป็นพันสองรอบนะครับ จากมันเป็นเอ็นนะครับ ก็วัดขนาดให้มันเท่ากันก่อนนะครับเวลาจบตา ไว้ไปนะครับ ก็สอดหลังสองครั้งนะครับ สอดหลังสองครั้ง ก็ผ่ากลางนะครับมา นี่เป็นวิธี ตาโอย เริ่มด้วยเอ็นเส้นใหญ่นะครับ ก็จะสานยากนิดนึง แล้วปกติมัน ช่วงต้นนี่มันก็ทำยากอยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก อ่า เรียบร้อยนะครับ นี่ ถ้าเป็นปมแบบนี้รับรองว่าแน่น ถ้าเป็นเอ็นในกันนี่ไม่มีปัญหาครับ อ่า จากนั้นเราก็ทำการขึ้นปกติครับ เหมือนสาน แหได้เนอะ ถัดไปเราก็ อยากสานแหได้นะครับ ก็ แหวกให้ดีนะครับ เอ็นมันจะหงิกๆหน่อยนะ มันไม่เหมือนด้ายนะ ด้ายมันจะค่อนข้างตรง เกี่ยวไปทีละตานะ จับนะครับ ไว้ข้างนะ ก็สอดหลังสองรอบนะครับ สอดหลังสองรอบ แล้วก็ผ่ากลางนะครับ ค่อนข้างลื่นนะครับ จับยากนิดนึง นี่ โอ้ปมแน่น แน่นแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวรูดแน่นอน ถ้าเกิดเป็น ปมแบบนี้นะครับ นี่ ก็ ถอดหลังสองรอบนะครับ หลังสอง ก็ทำการผ่ากลางนะครับ หนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูปมนะครับ นี่ ปมแบบนี้ไม่มีคำว่ารูดแน่นอนครับ แน่นมาก นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูปมนะ เดี๋ยวให้ดูปมใกล้ๆ นี่นะครับ ปมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แหรูดไม่รูดเราเช็คได้นะครับกดจากข้างบนลงมานะครับ ถ้าแหรูดเนี่ยกดข้างบนมาเนี่ยมันจะพลิกกลับแป๊กเลยนะครับ ถ้างั้นนี่คือรูดครับ เพราะว่าถ้ามันพลิกไม่ได้มันก็จะไม่รูดนะครับอ่า โอกาสคลายกลับไปมันก็น้อยนะครับนี่ ดูแล้วครับ โอ้สีนี้สวยมากเลยครับ อันนี้ ก็เดี๋ยว จะสานให้ดูอีกสักอ่าสองตานะครับ ที่สานนะครับแหเอ็นแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะ ค่อยมาสอนในจุดอื่นต่อนะครับนี่ เราก็คือสอดมานะครับ จับกดมานะครับแล้วก็พลิกไปเอานิ้วเกี่ยวนะครับสำหรับผมผมถนัดแบบนี้เพราะว่า มันจะได้ไม่เด้งเด้งกลับมานะครับแล้วก็สอดคู่หลังนะครับ สองรอบแบบนี้ เสร็จแล้วก็ผ่ากลางนะครับ นี่เราจริงเราเคยสอนไปหลายรอบนะ แต่ในคลิปนี้เราก็ มาแนะนำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราลูดลงมานะครับนี่ ปมแน่นแน่นอนแน่นมากครับแบบนี้ รับรองไม่มีรูดแน่นอนครับอ่า ก็คลิปนี้ก็คงจะอ่า ให้ดูประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมา คุยเรื่องอะไรต่อเดี๋ยวเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามกันนะครับคลิปนี้เราก็คงจะ ต้องลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีอะไรให้ดูต่อก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ